Covid-19 ระบาดทั่วโลกมีผลกับงาน CRA ไหมคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ตอนนี้นะคะ Covid-19 ก็ระบาดไปหลายประเทศแล้วนะคะ อย่างในทวีปยุโรปนะคะ ได้รับการยืนยันแล้วว่า Covid-19 เนี่ยมีผู้ติดเชื้อครบทุกประเทศในโซนยุโรปแล้วล่ะค่ะ และแน่นอนค่ะในโซนเอเชียนะคะ ก็มีประเทศที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากอย่างประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกงนะคะ ดังนั้นนะคะการที่ Covid-19 เนี่ยมีการแพร่ระบาด เราจะมีการวางแผนอย่างไรและกระทบในส่วนไหนบ้างนะคะ ที่แน่ๆเลยค่ะ บริษัทส่วนมากนะคะที่ทำวิจัยเนี่ยจะเป็นบริษัทข้ามชาติค่ะสำหรับประเทศที่มีการติดเชื้ออย่างมากนะคะ เช่นในประเทศจีนและประเทศฮ่องกงนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ได้มีการระงับไม่ให้มีการไปตรวจงานตามโรงพยาบาลของ CRA เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ นอกจากกระทบในส่วนของการตรวจงานนะคะ ในส่วนของการประชุมนะคะ ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ อย่างเช่นการประชุมกันระหว่างทีมผู้วิจัยนะคะ กับผู้สนับสนุนการวิจัย เช่นบริษัทยานะคะ หรือบริษัท CRO ค่ะ รวมถึงการประชุมของคณะกรรมการจริยธรรมนะคะ ที่จะต้องประชุมค่ะ เพื่อดูว่าโครงการวิจัยแต่ละโครงการนี้สามารถที่จะอนุมัติเพื่อให้ดำเนินการวิจัยได้หรือไม่นะคะ ตอนนี้ก็ถูกยุติในประเทศที่มีการระบาดมากนะคะ การที่จะมาตรวจรักษาคนไข้นะคะ หรือคนไข้จะเดินทางมาที่โรงพยาบาลก็จะถูกจำกัดด้วยค่ะ ก็จะมีแผนสำรองนะคะ อย่างเช่นการส่งยาไปที่บ้านอาสาสมัครแทนนะคะ หรือถ้าส่งยาไปไม่ได้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้แผนสำรองโดยที่ให้อาสาสมัครตรวจรักษาใกล้บ้านก่อนค่ะและสำหรับการตรวจงานของ CRA นะคะ แน่นอนค่ะ เพื่อความปลอดภัยของ CRA และลดจำนวนบุคลากรที่จะมาที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ปรับวิธีการตรวจงานนะคะ จากการไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ เป็นการติดต่อทางโทรศัพท์นะคะ หรือที่เรียกว่า Remote Monitoring Visit นะคะ หรืออาจจะเป็น Site Management Call ก็ได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ CRA ก็ยังสามารถที่จะติดตามงานกับทางศูนย์วิจัยและเจ้าหน้าที่โครงการวิจัยได้ค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่สถานการณ์ Covid-19 ดีขึ้นนะคะ CRA ก็จะสามารถที่จะไปตรวจงานที่ศูนย์วิจัยหรือที่โรงพยาบาลได้แล้วล่ะค่ะ ใครมีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ใจ๋ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ